นี้นะครับเราจะมา ทดสอบรอยรั่วของ วาล์ว ID ไอเสีย Honda Click i นะครับ รถคันนี้นะครับสตาร์ทติดยากนะครับสตาร์ทแทบไม่ติดเลยนะครับ ติดบางครั้งนะตอนนี้ไม่ติดเลยนะครับ เราจะมาดูว่า วาล์ว ID ไอเสียจะรั่วหรือเปล่านะครับ สังเกตดูนะครับมีน้ำไหล น้ำมันไหลออกนะครับ จะต้อง บดวาล์วใหม่นะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยน วาล์วใหม่นะครับ ผมเห็นนะครับ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับใน Lazada Shopee มีขายนะครับ350 บาทนะครับ ทั้งชุดนี้เลยนะครับ แต่อันนี้ ว่าจะลองบดวาล์วดูนะครับ ทดสอบรอยรั่วนะครับหลังจากที่ได้บดวาล์วมาแล้วนะครับ Honda Click i วาล์วรั่วนะครับ ไม่รั่วแล้วนะครับตอนนี้ไม่รั่วซึมแล้วนะครับ เหลือแต่ทำการประกอบกลับนะครับ